ผมมีมันหวานญี่ปุ่นนะฮะ ปกติแล้วเวลานึ่งหรือต้มไว้เนี่ย ถ้าใส่ตู้เย็นมันก็อยู่อย่างนั้นนะไม่ค่อยมีคนกินนะครับ ก็เลยต้องนำมาแปรรูป ผมก็เลยมาแปรรูปเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะมันหวานญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะ ว่าถ้าเราทำเป็นขนมเปี๊ยะมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่ เวลาขายขายเท่าไหร่ดีครับ มันญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ผมล้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ปอกเปลือก เราก็นำไปนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งเป็นเวลา 15 นาทีครับ อันนี้นึ่งครบ 15 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะ โอเค จิ้มเข้าเนี่ยก็สุกแล้วนะครับ ปิดเตานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการบดเลยครับ นี่นะครับ ให้เราเช็คลองชิมดูนะว่ารสชาติหวานดีไหม ถ้าเกิดไม่หวานเราก็สามารถเติมน้ำผึ้งได้นะครับ แต่นี้เมื่อกี้ผมลองชิมละ หวานใช้ได้เลย ก็เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นครับ เดี๋ยวเรามาปั้นนะครับ ผมก็จะชั่งน้ำหนักนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวไส้ขนมเรานะ 50 กรัมครับ ประมาณ 50 กรัม โอเค ประมาณนี้ เราก็จะปั้นไส้รอไว้ก่อนนะครับ นี่ฮะ เราปั้นไว้รอประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับก็มันที่เราปั้นเตรียมไว้นะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน แล้วก็ไปเตรียมแป้งกันนะครับ เราจะมาเตรียมแป้งชั้นนอกก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ผมผสมกับแป้งเค้กนะครับ เดี๋ยวเราร่อนใส่อ่างผสมก่อน จากนั้นนะครับผมใส่เกลือลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนนะ ผมตอกไข่ลงไป1ฟองนะครับ ไข่ไม่ค่อยสดไม่เป็นไร ก็พยายามใช้ไข่สดหน่อยนะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย ระหว่างคนนะครับ ผมใส่น้ำมันพืชลงไปเลยครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับเพื่อให้แป้งเรามีความเหนียวนะเดี๋ยวเราก็นวดในอ่างผสมนี่แหละครับ ผมก็จะใส่แบะแซไปนะครับสักนิดนึงนะครับตัวนี้จะช่วยให้แป้งเรามีความเหนียวขึ้นนะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วนะครับก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ใช้มือนวดเลยครับนวดให้เข้ากันเลย นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะนวดเนียนประมาณนี้นะครับส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะครับ นี่นะครับแป้งนะครับเราก็จะมาชั่งน้ำหนักทั้งหมดก่อน470 กรัมเราจะแบ่งเป็น10ส่วนเท่าๆกันนะครับก็ประมาณ47กรัมนะ เวลาผมแบ่งผมก็แบ่งอย่างนี้เลยครับ ใครจะตัดก็ได้นะครับ ประมาณ47นะครับก็เอาส่วนที่เป็นเศษนะครับ ยัดไว้นะครับตรงส่วนที่ไม่เรียบนะครับแล้วก็เก็บแบบนี้ นี่ก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็เอาฟิล์มถนอมอาหารแรปไว้แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงครับต่อไปเราจะมาทำแป้งในนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ ร่อนก่อนนะบางทีมันอาจจะมีเศษบางสิ่งบางอย่างนะที่เราไม่ต้องการนะ ก็ร่อนซะก่อน จากนั้นนะครับใส่น้ำมันพืชลงไป ผสมส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ แป้งในผสมไม่ยากนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนี่ฮะแค่นี้ก็เข้ากันแล้ว แค่ให้น้ำมันกับแป้งนะครับผสมเข้ากันให้ดีเสร็จแล้วนะครับเราก็ชั่งน้ำหนักนะครับ177 กรัมนะครับ เราก็จะแบ่งนะครับทั้งหมด10ส่วนเท่าๆกันก็ประมาณสัก18กรัมได้ ประมาณนี้ 17.7 หรือ18 กรัมประมาณนี้นะครับก็มีบวกลบนะ ก็อันนี้เดี๋ยวเรารอแป้งนอกนะครับ เราก็พักมา2ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับแป้งนอกนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อแป้งในนะครับเราจะนำแป้งนอกมาห่อแป้งในนะผมจะเอาด้านล่างนะครับ เราก็ทำการรีด เราจะรีดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำแป้งในเข้ามาวางไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็นำแป้งนอกเนี่ย ห่อเลยครับ ห่อให้มิดเลยนะ นี่นะครับ บีบแน่นๆเลยนะครับเอาให้มิดเลยนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับก็คว่ำด้านที่จับจีบลงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็รีด การทำแบบนี้นะครับจะทำให้ ขนมเปี๊ยะของเรานะครับ แป้งที่หุ้มอยู่เนี่ยจะเป็นชั้นๆนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็หงายขึ้นมานะครับด้านที่จับจีบนะ พับแบบนี้ครับ แล้วก็พับแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็รีดอีกทีนึง รีดลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ พับอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ครับ นี่ พับไว้แบบนี้นะเสร็จแล้ว เรานำแป้งตัวนี้ไปพักไว้ในถาดก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ 20 นาทีครับ พักแป้งมาครบ 20 นาทีแล้วนะครับเราเตรียมตัวที่จะมาปั้นกันแล้วนะ อันนี้คือแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ ไส้ที่เราปั้นเตรียมไว้นะครับอันนี้ แล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือน้ำสะอาดครับ แล้วก็ผงมันม่วง เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะค่อยๆรีดนะ คือถ้าเกิดไปรีดเกินไปนะครับเดี๋ยวแป้งมันจะ คือจริงๆต้องบอกว่าแป้งมันจะเวลารีดแล้วมันจะห่อค่อนข้างยากพอสมควรเพราะว่าแป้งมันตึงตัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือด้านล่างจะมีรอยพับต่างๆนะครับ เราก็นำ มันนะครับมาไว้ตรงกลางนะครับเราก็ทำการห่อเลยฮะ เวลาห่อนะครับเนื่องจากแป้งมันค่อนข้างแห้งนะครับเราจะใช้น้ำช่วยนะครับ น้ำแตะแตะเลยครับ นะอันนี้เป็นน้ำสะอาดนะ ห่อแบบนี้เลยฮะ พยายามดึงแป้งขึ้นมานะครับ หุ้มให้มิดเลยครับ นี่นะครับเราก็เอาด้านที่ไม่สวยนะครับไว้ข้างล่าง นะครับแล้วเราก็ตกแต่ง ให้รูปร่างนะครับเหมือนมันญี่ปุ่นนะครับ นี่ฮะด้านล่างอันนี้ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปกปิดรอยนี้นะครับเห็นไหมก็จะเหมือนมันญี่ปุ่นละก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้นะครับเอาแปรงชุบนะครับแล้วก็ ทาที่ผิวเลยครับ เพราะว่า แป้งสูตรนี้นะครับผิวจะค่อนข้างแห้ง เวลาเราไปคลุกกับผงมันม่วงนะครับ คลุกไม่ติดนะเพราะว่า ผิวมันแห้งมากนะครับเราก็ทาแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งนะครับแป้งจะเริ่มดูดน้ำเข้าไปนะครับผิวของแป้งก็จะเริ่มเหนียวเหนียวละ พอเหนียวเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาคลุกกับมันม่วงเลย คลุกให้ทั่วเลยครับ ก็จะได้เป็น ผลมันม่วงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปไว้ในถาดอบเลยครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบเลยครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา ไฟล่างบนเป็นเวลา 20-25 นาทีครับ เสร็จแล้วนะครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของขนมเปี๊ยะมันหวานญี่ปุ่นกันนะครับ วัตถุดิบที่เราใช้นะครับก็จะมีในส่วนของมันหวานญี่ปุ่นนะครับอันนี้ผมซื้อมาโลละ 69 บาทนะ มีแป้งอเนกประสงค์แป้งเค้กน้ำตาลทรายเกลือไข่ไก่น้ำมันพืชแบะแซนี่ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็จะมีผงมันม่วงที่เราใช้สำหรับคลุกแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะใส่กล่องขนาด 12x14 เซนกล่องละ 2 ชิ้นนะครับก็วัตถุดิบทุกตัวผมก็ใส่ค่ายิวไปค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าอ้าวค่ายิวทำไมอันนี้มันเกิน100นะครับก็คืออย่างนี้ครับ ผมได้คำนวณแล้วเนี่ยตัวมันหวานเนี่ยดิบนะเวลาปอกเปลือกน้ำหนักลดลงแต่พอเวลาไปนึ่งน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเพราะได้รับไอน้ำนั่นเองนะครับก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับสูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณ 10 ชิ้นต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ 13 บาท 40 สตางค์เวลาขายเราอาจจะขายกล่องละ 2 ชิ้นอย่างในคลิปนี้นะครับก็จะได้ 5 กล่องเนี่ยต้นทุนต่อกล่องอยู่ที่ 26 บาท 81 สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 53 บาท 62 สตางค์สมมุติว่าผมขาย 60 บาทผมได้กำไร 33 บาท 19 สตางค์ ก็สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับก็ลองนำฝึกทำดูนะครับสามารถเพิ่มยอดขายสร้างรายได้ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับที่ YouTube Channel เชฟขวัญ EngiChef